สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง N.P. Guppy นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำอาหารเสริมสำหรับไรแดงกันนะครับ อาหารเสริมสำหรับไรแดงนั้นจะช่วยทำให้ไรแดงของเรานั้นอ้วนสมบูรณ์ตัวใหญ่แล้วก็มีสีที่แดงสดนะครับ การใช้อาหารเสริมควบคู่กับอาหารหลักที่เป็นสาหร่ายคลอเรลล่าหรือว่าน้ำเขียว จะช่วยให้อัตราการเจริญเติบโตอัตราการขยายพันธุ์นะครับดีขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับการเลี้ยงด้วยน้ำเขียวเพียงอย่างเดียวนะครับ โดยการให้อาหารเสริมนั้นตัวผมเองนะครับจะให้ก่อนเก็บเกี่ยวเป็นเวลาหนึ่งวันนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมจะใช้วิธีการเก็บเกี่ยวแบบครั้งเดียวหมดนะครับ แต่สำหรับผู้ที่ใช้วิธีเก็บเกี่ยวแบบต่อเนื่องนะครับ ท่านก็สามารถให้อาหารเสริมได้ทุกวันนะครับ โดยให้เพียงวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้องมีการลดระดับน้ำแล้วก็เติมน้ำใหม่นะครับ ทุกๆ สองถึงสาม วันนะครับ เพื่อป้องกัน น้ำเน่าเสียนะครับ วิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สูตรนี้เป็นสูตร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในสัดส่วนที่ผมจะสาธิตให้ดูเนี่ย อันนี้จะเป็นเหมาะสำหรับการเพาะไรแดงในภาชนะขนาด ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตรนะครับ วัตถุดิบทั้งหมดจะมีอยู่ สาม อย่างนะครับ ก็คือจะมี อย่างที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อาหารปลาดุกนะครับ ตัวนี้จะเป็นอาหารปลาดุกนะครับ ในส่วนนี้ คุณสามารถเลือกใช้ได้สามอย่างนะครับ ก็คือปลาปน อาหารปลาดุกหรือว่าอาหารกบนะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมใช้อาหารปลาดุกนะครับ อย่างที่สองก็คือ อาหารหมูครับ ตัวนี้จะใช้เป็นอาหารไก่ก็ได้นะครับ ตัวที่สามนะครับ อันนี้เป็นรำละเอียดนะครับ ในสูตรนี้เราจะใช้ ส่วนผสมทั้งหมดในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับก็คือใช้อย่างละหนึ่งช้อนชานะครับ เราจะเริ่มที่อาหารปลาดุกนะครับหนึ่งช้อนชา อาหารหมูหรืออาหารไก่ก็ได้นะครับ หนึ่งช้อนชา แล้วก็รำละเอียด หนึ่งช้อนชาครับ ใส่ทุกอย่างลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ จากนั้นให้เรา เติมน้ำลงไปนะครับ ใส่น้ำพอประมาณนะครับอันนี้เราก็จะทำการ แช่ไว้อย่างนี้นะครับ เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับให้ ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันนะครับแล้วก็ เมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วตอนที่เราจะนำไปใช้เราก็จะนำ อาหารหมักที่ได้ตัวนี้นะครับไป กรองอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเอากากหยาบนั้นทิ้งไปแล้วก็เอาแต่ตัวน้ำนะครับ สาดให้ทั่วบ่อที่เราใช้เลี้ยงไรแดงนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตร เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับวัตถุดิบทั้งหมดจะมี ห้า อย่างนะครับ วัตถุดิบหลัก สาม อย่างก็คืออาหารปลาดุกนะครับนั่นคืออาหารปลาดุกตัวนี้นะครับ อาหารหมูนะครับหรือว่าอาหารไก่ก็ได้นะครับ แล้วก็รำละเอียดนะครับในสูตรนี้จะเพิ่ม กากน้ำตาลนะครับแล้วก็นมเปรี้ยวนะครับ เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ผสมให้เข้ากันแล้วก็หมักทิ้งไว้เป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ภาชนะที่ใช้ในการหมักนะครับเราจะใช้แกลลอนนะครับขนาด หก ลิตรนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้น้ำอยู่ที่ สาม ลิตรนะครับเราจะเว้นพื้นที่ว่างไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าในกระบวนการหมักเนี่ยมันจะเกิดก๊าซนะครับการที่เราเว้นพื้นที่ไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำให้ไม่เกิดการบวมนะครับ สูตรนี้เราจะใช้อาหารปลาดุกนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ อาหารหมูสองช้อนโต๊ะนะครับ รำละเอียดสองช้อนโต๊ะครับ นมเปรี้ยวหนึ่งขวดเล็กนะครับ กากน้ำตาล เราจะใช้สองช้อนโต๊ะนะครับซึ่งกากน้ำตาลเนี่ยเราจะต้องละลายกับน้ำก่อนนะครับแล้วจึงค่อยเทลงไปผสมรวมนะครับ เราจะเติมน้ำลงไปเพื่อ ละลายกากน้ำตาล เสียก่อนนะครับ ใส่น้ำนิดหน่อยครับ เมื่อกากน้ำตาลละลายเข้ากันดีแล้วนะครับทีนี้เราก็จะเอากากน้ำตาลที่ละลายน้ำแล้วตัวนี้นะครับเทใส่ลงไป นะครับ ที่เราใส่กากน้ำตาลเพราะว่ากากน้ำตาลจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยเราจะใช้จุลินทรีย์ของนมเปรี้ยวนะครับ ซึ่งในการหมักนี้นะครับเราก็จะได้จุลินทรีย์จากนมเปรี้ยวนะครับแล้วก็จะได้ยีสต์นะครับยีสต์จาก ลำนะครับลำละเอียดที่หมักรวมกันนะครับ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเทรวมไปใน ภาชนะเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ให้ทำการปิดฝานะครับ ปิดฝานะครับ แล้วก็ นำไปตั้งทิ้งไว้นะครับในที่ร่มไม่ไม่โดนแสงแดดนะครับต้องไว้ในที่ไม่มีแสงแดดนะครับ เราจะตั้งหมักไว้เจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับ จากนั้นก็ใช้ได้นะครับเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็เริ่มใช้ได้แล้วนะครับ ปริมาณการใช้นะครับเราก็จะใช้ที่หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรนะครับ และนั่นก็เป็นวิธีการทำอาหารเสริมสำหรับไรแดงนะครับสำหรับผมเองเนี่ยจะมีสองสูตรนะครับก็คือสูตร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็สูตร เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับชอบวิธีไหนก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ออกมาอีกสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ